เดียวน่ะ
ใครมานี่
คนน่ารักตะมุตะมิมาก อะไรลูกพี่อะไร
ขับรถเก๋งมาอีก
เอาก็แม่บอกเป็นห่วง
เอานี่รถใครนี่
รถลุงรถลุง
ฮะ
รถลุงจ้ะ
เอาทำไมขับเป็นด้วยเหรอ
เป็น รถคันนี้แหละไปทำใบขับขี่
ฮะ
เอารถคันนี้แหละไปทำใบขับขี่เป็น
เหรอ ใช่หรือเปล่า
ไปมาคนเดียว
มากับแฟนหรือเปล่า
คนเดียว
ฮะ
คนเดียว ใช่มากับใครเอา
เออ ข้างหลังก็ไม่มีนะ เปิดดูดิ
ไม่มี
เออ เอาแฟนไปหลบอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว นี่ไง
ไม่มี
เนี่ย เอามะม่วงดอง
มันถึงจะไม่แพง แต่ว่าน้องก็ทำให้นะครับ ตั้งใจ แล้วก็แถมมะม่วงดองไปหนึ่งชิ้น
ดูอะ แล้วไปค้นหารูปมาจากไหนไม่รู้
ไปในรูปโปรไฟล์
เดี๋ยวเอาค่อยเอาไปไว้นู่น
ไปไว้ไหน
รูปปกเฟซ
ต้องเร็ว
ดูอะ ยังสวยเลย
เดินตามผู้ใหญ่มา
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดมันวะ
ลูกพี่จ๋าเสร็จยัง
ขับรถพ่วงไหม
เหนื่อย
ขับเป็นไหม
กลัว คืออย่างนี้
ล้างรถเมื่อวานนี่ดูอะ เละตุ้มเป๊ะอีกแล้ว
ฝนตกเหรอเมื่อคืน
ดูอะ น่าจะตกแหละ
มันเลย
ตกเมื่อวานก่อน อะไร
ซื้อหวย
จะไปหานุ่นนายฮ้อยไหมนี่
ลูกพี่ไปตอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าพี่จะซ่อมเสร็จตอนไหน
ได้หมดเลย แล้วแต่ วันนี้ทั้งวันเลย อยู่
แล้วพรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้เรียน
เรียนอะไร
เรียนวิชาเอก
เอกอีกแล้ว
ใช่แล้ว พรุ่งนี้เรียนวิชาเอก
เมื่อวานว่าจะเข้าไปหาแล้วเมื่อวานน่ะ
เมื่อวานเรียน PE
เรียน
ใช่แล้ว
ไม่พาผู้บ่าวมาด้วย
แน่ ยัง โอ้ ลูกพี่ก็พูดไป เดี๋ยวแม่ก็จะได้ยิน
ฮะ
ลูกพี่ก็พูดไป เดี๋ยวแม่จะเห็น
แม่อะไร
แม่เขาแม่
แม่ใคร
แม่แฟน
ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะดูยูทูบเราก็ได้
เอาเขาเห็นแล้วเป็นไรอ่ะ
เขินอาย
เอา งั้นก็ไม่ต้องเปิดตัวไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีอะไร
ใช่นี่เอาเองนั่งคนละมุมเลยตอนนี้ลูกพี่ก็ลูกน้องนั่งคนละมุม
ก็บอกว่าโสดไปวะ
ไม่ได้ อีลูกพี่จ้ะ
จ้าเสร็จยัง
ลูกพี่เอารถคันไหนไปเอาคันนี้ไปใช่ไหม
พี่เอาคันนี้ไป
จ้าเอากระบะไป
จ้ากระบะไป
จัดไป
แล้วก็ นุ่นก็เอารถเก๋งไปไว้บ้าน
ไปไว้บ้าน ได้เลย
จะไปบ้านนุ่นด้วยไหมนี่
ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แล้วแต่ลูกพี่
ก็เดี๋ยวพาไปก็เอารถเก๋งอ่ะจอดไว้นี่ก็ได้
ได้
ถ้ามันดึกยังไงเดี๋ยวพี่ขับรถกระบะไปส่ง
จะไป เพราะว่า
ส่งถึงแค่ตะจงแล้วพี่ก็กลับมาคืน
ได้ ได้
ส่งถึงบ้านนั่นแหละไม่แน่ก็อาจจะละหารทราย
จัดไป
เพราะว่าทางฝั่งนู้นมันไม่ค่อยเปลี่ยวเท่าไหร่
โน่
ทางฝั่งนี้แต่พูดถึงว่าเส้นทางนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ดอก เพราะว่าวิ่งประจำมันไม่มีอะไรดอก ตั้งแต่10 ปีที่แล้ววิ่งมาจนไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่มันไม่มีอะไร
ไหนลองขึ้นไปขับรถพ่วงดูดิ ลองดูดิ เอาลองขึ้นดูเอา
ไม่สูง
ก็ลองขึ้นดูเอาให้ขึ้นแต่เหม็นหน่อยนะ
โอ้โห ลูกพี่
ได้ไหม
ได้ อันนี้
อันนั้นคลัตช์ เบรก
เบรกคันเร่ง
เกียร์ ใส่เกียร์ถูกไหมนะ
อันนี้คือเกียร์ว่างเหรอ
ฮะ
อันนี้คือเกียร์ว่าง
เกียร์ว่างเกียร์ว่างคือตบซ้ายขวา เห็นไหมมันจะมีรูปเกียร์บอกรกๆหน่อยนะเนาะรถ แต่หัวเกียร์มันไม่ตรงเนี่ยเกียร์มันอย่างนี้
โอ้
เนี่ยเกียร์ว่างแล้วเราก็ สตาร์ท ต้องให้ไฟรูปเครื่องตัวนี้หายก่อน
โอ
หายปุ๊บ้เราสตาร์ทได้
จ้าตาเองยังไงเลยเองขับรถเป็นอีกแล้ว
นี่ก็ ลมมันหมด เห็นไหม มันจะมีระบบเตือน เนี่ย
รู้ว่าแล้วทำไมลูกพี่จ๋าอยู่ได้ โคตรเย็นเลย พอเรื่องลูกเล่นอีก
ก็มีพัดลม เย็นไหม
เย็น อย่างเย็นเลย ว่าแล้วลูกพี่จ๋าอยู่ได้ยังไงอย่างเย็นเลย
ก็มีแก้วน้ำแล้วก็ที่นอน
บอก
แต่กลิ่นก็อาจจะเหม็นขี้ยางหน่อย
แน่นอน อ๋อแต่ว่านั่นนี่เองแต่ว่านั่นนี่เอง
นี่ไง
ก็จีได้ยิงมันนะ ลืมน่ะ ลูกพี่พาเล่นตั้งนานแล้วลืมถ่าย
นี่ลมมันยังปั๊มอยู่ ระบบ ก็ไม่มีอะไรมาก น้องนุ่นไม่เคยครั้งแรกไหมนี่
ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้วครั้งแรกไม่เคยขี่รถพ่วง
ครั้งแรกเลย เคยขับไหม
ไม่เคย
อยากขับไหม
ใจเย็นๆ ดูระบบไม่เข้าใจ เข้าใจแค่เกียร์
เกียร์ก็ ครับยังไม่เต็มเกียร์มันก็จะตามรูปเนี่ย ถ้าเกียร์3ก็ดันไปหน้าเลย
อะไรลูกพี่
เกียร์ 4ก็ดันหลังเกียร์4ถ้าเกียร์1เราต้องผลักไปนิดหนึ่ง
ลูกซ้าย โอ้
มันจะเป็นล็อกของมัน มันจะเป็นล็อกของมันเลยมันเนี่ยสุดแล้วเนี่ยลองผลักดูอะผลัก นั่นแหละมันจะเป็นล็อกของมัน แต่ถ้าเกียร์5เราต
ต้องเขาไม่อีก
บให้ไฟตัวนี้มันหาย เห็นไหมมันหายแล้ว
โอ้เข้าใจเร็ว
พอหายเสร็จปุ๊บเราก็ดันไปปุ๊บเนี่ยมันอยู่เกียร์5แล้วเนี่ยดันไปเนี่ยมันติดแล้วเนี่ย มันจะอยู่เกียร์5แล้วก็นี่ก็นี่6
อืม 7 7 8
7 8คือเราดึงมาให้สุดเนี่ย ดึงมาให้สุดมันก็จะเป็น7 8แต่ถ้าผลักไปเนี่ยแค่เนี้ยเราก็ดันไปหน้าเลย ดันถอยหลังแต่ถ้าเราจะใส่เกียร์3เกียร์4เราก็ผลัก
ส่วนมากเขาอ๋อ
แล้วให้ไฟตัวนี้มันขึ้นเห็นไหม
อ๋อ
มันจะเป็นโล
ส่วนมากเขาขับเกียร์ไหนอะลูบี ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
โอ้ พี่ว่ะพ่อออกรถพ่วงดิ
เพราะ ออกรถพ่วงให้นุ่นดิ
พ่อออกรถพ่วงดิ
พ่อจะดูหรือเปล่าเนาะ
พ่อดูทุกวัน
ลมมันยังไม่เต็ม
ตอนนี้เราก็เล่นรถรอลูกพี่จ๋านะครับลูกพี่จ๋าแต่งงานอยู่นะครับ แต่งตัวอยู่
ลมรอลมอยู่
น้ำมันเกือบเต็มถังนะครับทุกคนเรา ไปได้อีกไกล
แค่นี้เกือบถึงเมืองเลยอ่ะ
อ๋อมันคือประหยัดน้ำมันแท้
ถ้าไปแก่งค้อก็จะเหลืออยู่ช่องหนึ่ง ไปเมืองเลิงก็ถึงอยู่แต่ว่าเราต้องเติมอยู่ นางรองก่อน ชำนี้
ลูกพี่เติมน้ำมันที่ละกี่บาท
หมื่น
เรื่องอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่า
เอาลมไงเบิ้ลเอาลมไง
อืม ก็
ลองเหยียบคลัตช์ดูวะ
บึบ
เองต้องเถิบ ลองเหยียบคลัตช์ดู
เหยียบเร็ว
แล้วลองใส่เกียร์ถอยดูดันไปนู่นถ้าเกียร์ถอยน่ะ
ดันไป
ดันไปนู่นมันจะเป็นล็อกของมันอันนี้ล็อกเกียร์หนึ่งดันไปอีกนั่นแหละมันจะเป็นล็อกเกียร์ถอย
แล้วก็
แล้วก็ใส่
ใส่ไปนี่
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
อันนี้ล็อกเกียร์ถอย
แล้วก็กลับมา
ถ้าไอ้นี้จะเป็นเกียร์พิเศษไปข้างหลัง
ตัวนี้ ไปข้างหลัง
เห็นไหมตัว C อ่ะเห็นไหมมันจะเขียนว่าตัว C
มันต่างกันยังไงอะลูกพี่สองอันนี้
ก็ตัว C ก็คือเกียร์พิเศษไง
เกียร์พิเศษ
ใช่
มันก็เหมือนถอยหลังเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเป็นเกียร์หนึ่ง หนึ่งคือหนึ่งแบบต่ำสุดๆ
โอ้เข้าใจเร็วอีกรอบ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนุ่นก็ผลักไปแค่นี้เหยียบคลัตช์ไหมนะ ก็ผลักไป นี่เกียร์หนึ่งแล้ว
อืม
สองพอเกียร์สามนุ่นก็ปล่อยเลยปล่อยมาปุ๊บก็ดันไปเลยเนี่ยเกียร์สามแล้วก็เกียร์สี่
โอ้
แล้วก็เกียร์ห้านุ่นก็ตบมาตึก เห็นไหมตัวนี้หายเสร็จปุ๊บ
หาย
ผลักไปนิดนึงเนี่ยเกียร์ห้า แล้วก็เกียร์หก แล้วก็เจ็ดดึงมานี่ดึงมาหาตัวแล้วก็เจ็ดแปดจบ
รู้สึกว่าใส่เกียร์ง่ายกว่ารถหกล้อบ่อีก ของพ่อต้องยังไงไม่รู้อะยังยากเลย จริงๆ โอ้ลูกพี่สอนแล้วครับตอนนี้
ลองถอยดูไหม
ไปครับ ลูกพี่จะยืนตรงนี้ใช่ไหม ดูตรงนี้
นี่เบรกมือ
เบรกมือเอาลงก่อน
ดึง
แล้วก็ใส่เกียร์ถอย
ถอยไปอีกไปอีก
ยัง ชุบ
เดี๋ยวพี่ยิงโลกก่อน เอา
แล้วก็กดไปถอยครับ
ปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์
ตรงไหมอ่ะตรงอยู่ อย่าแทกบ้านพี่เด้อหัว
เอาลองถอยดูเอา ถอยดู ไม่ยอมปิดประตูอีก ไม่ยอมปิดประตูอีกเอา
แม่ออกรถพุ่งเดี๋ยวนี้
เอาลองปิดประตูรถกระจก รถกระจกด้วย สาวนุ่นขับรถพ่วงนะครับ
รถกระจกอันไหนอ่ะ
ฮะ
อันรถกระจกยังไงอ่ะ
โอ้ยรถกระจกยังไงแม่
โอ้
เอาลองใส่เกียร์หนึ่งแล้วเดินหน้าอย่าไปชนรถเก๋งเจ้าของละ กดสวิตช์ข้างหลังด้วย สวิตช์ที่พี่ดึงขึ้นสีแดงอ่ะกดลง กดยัง อันแรกอ่ะ ลงแล้ว ผลักใส่เกียร์หนึ่งดู เกียร์ 3 นั่นน่ะ ออกเกียร์ 3 ก็ได้ มันไม่ดับ ให้สาวนุ่นลองเลื่อนดูครับ เอาลองเบรกดูดิ
คุณ ได้วางเลยเป็นแน่นอน
เป็นยังไง
อุ้ยอย่างเท่เลยนี่เอารถพ่วง
นิ่มไหม
นี่ ไม่เอา ไม่เพิ่มนี่จักล้าน5 ล้าน นี่อุ้ย
3 ล้านเอง
3 ล้านเองนี่เพิ่มอีกจักนิดไป
ใส่เกียร์ว่างยัง
ว่างแล้วลูกพี่
เป็นยังไงคลัตช์นิ่มไหม
นิ่มแม่ขับง่ายกว่ารถหกล้อเพราะแม่อุ้ย
วันนี้ให้สาวนุ่น มาลองขับรถพ่วงดู ลองก็ทฤษฎีไวมากเลยแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ก็ถอย ไปข้างหลัง เอาลองถอยยาวๆเลยดิ ถอยได้ไหม
ได้มีตาได้ไหม
ยิงล็อกนั้นด้วยเด้อยิงสวิตช์อันแรก
เอาขึ้นใช่ไหม โอ้เอาลง
ดึงขึ้นข้างหน้า เดี๋ยวจะให้ เอาลองดู ถอยยาวๆไปเลย เบรกมือเหรอ
ต้องสตาร์ทใหม่แล้วลูกพี่
สตาร์ทเลยบิดสตาร์ทเลย
ไปเลยได้ไหมอ่ะ
ถอยเลย หักซ้ายนิดนึง ซ้ายหักซ้าย หักซ้ายนิดนึง หักพวงมาลัยซ้าย เออ ถอยไป เอาลองถอยให้ตรงไปดูดิจะถอยได้ไหม คืนหักขวาคืน ถอยตรงไป เออมันเป็นเลย ถอยตรงไป อันนี้ลองให้ถอยตรงดูก่อน คร่าวๆ จะขึ้นไหวไหมเอาทีนี้เอา พอปลดเกียร์ว่าง แล้วก็ตบสวิตช์สีดำข้างหลังอะลง แล้วก็ใส่เกียร์ขึ้นไปข้างหน้านั่นแหละ จะได้ไหม ใส่เกียร์อะไรก็ได้ 2 3 ก็ได้ นั่นเกียร์ถอย นั่นแหละเกียร์ 1 ป๊าด ออกเกียร์ 3 เลย ออกเกียร์ 3 เลย ชนรถเจ้าของแหละ นี่ลองให้น้องขับดู ก็ใช้ได้ครับ เป็นยังไง
นี่ เอาตรงคันเด้อ นี่จะไปวิ่งยางกันทีเรียนจบ เป็น
บิดอันเล็กไปทางนู้น แล้วก็บิดอันใหญ่
แค่นี้นะ
แค่นั้นแหละ
เอา แต่ตอนลูกพี่เปิดทำไมกดหลายปุ่มเลย
มันพี่ไม่ต้องอันนี้ไง ได้แล้ว
โอเคครับทุกคน ก็สนุกอะ
เป็นยังไง
สนุกอะ
อยากขับแล้ว
ไหนลอง
เดี๋ยวต้องพาไปขับทางตรง โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ